สวัสดีครับ มา กับไอ้ Drag Racing Streets มั้ง หรือเปล่า น่าใช่แหละ โอ้โห ฟาร์มนอกรอบเมื่อวานนี้ไม่ drop สักอันเลย น่าจะร้อยกว่ารอบมั้ง แข่งอะ drop โคตรยาก เอาละ นี่ อัพ เมื่อวานนี้ก็เปิดกล่องไอ้อะไรนะ จำไม่ได้ฮะ แต่รถคันนี้มารถฟรี เออ ไป หาคนอ่อนต่อ รถพวกนี้ก็แรงนะ ไม่เอาอ่ะ โอ้โห แต่ละคัน แต่คันหนึ่งแหละ รุ่นเดียวกัน กึ่งแมนนวลแล้วตอนนี้ ปรับไปกึ่งแมนนวลแล้ว ไม่รู้เพิ่มอัตรา drop หรือเปล่า ไม่น่าเพิ่มเนาะ เพิ่มยาก เล่นเมื่อวานร้อยกว่ารอบไม่ drop สักชิ้นเลย โคตรเซ็ง ดูดิจะ drop ไหม จะเวลสิบแล้วแหละ เวลสิบก็ยังไม่ซื้อ part เพิ่มหรอก เสียดายอยู่ รอเครื่องเต็มก่อนค่อยซื้อ part เพิ่ม ช่วงนี้หาเงินเขียว หาไม่ได้ด้วยเมื่อวานเนี่ย มันไม่ drop ไม่ drop สักชิ้นเลย bug หรือเปล่าไม่รู้ โคตรงงเลย ร้อยกว่ารอบแบบไม่ drop สักชิ้น กลัว bug อยู่ drop แต่กล่องอะไรมาไม่รู้ เก๋ได้กล่องมาเปิดฟรีกล่องนึงมาแจกเมื่อวานนี้ ก็เลยก็เลยได้รถมา drop แต่ใบอะไรมาไม่รู้ ของก็ไม่มีขายเลยตอนนี้ ได้คันหนึ่งอยู่ ตอนแรกว่าจะซื้อ จี ที อาร์ ไอ้ อาร์ สามสาม อยู่ หรือ Dodge Challenger ดี อ๋อ ชิบ ชิบแล้ว กำลังคิดอยู่จะเอา Dodge หรือ เอ๊ะ ชนะปะเนี่ย ใส่เกียร์ผิดเมื่อกี้นี้ จะเอา Dodge หรือ จี ที อาร์ ดี จี ที อาร์ เกือบสองแสน Dodge เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ Dodge แต่ไม่เกินสองแสนหรอก ไม่รู้รุ่นอ่านชื่อรุ่นรถผิดถูกเปล่า ไม่น่าถูกมั้งไม่รู้ชื่ออะไร Challenger นี่แหละ ซื้อมาก็อยากได้อยู่ จี ที อาร์ ก็อยากได้ ไอ้ Challenger ก็ก็อยากได้ มันไม่ถึงสองแสนไง รถอะ เงินมันหาไม่ยากหรอก แต่เงินเขียวหายาก เมื่อวานไม่ drop เลย ไอ้ item ไอ้ขายเงินเขียวอะ โคตรเซ็ง วันนี้จะ drop เปล่าเนี่ยลงเนี่ยอัดคลิปเนี่ยจะ drop เปล่า กลัวไม่ drop ไปดิ เดี๋ยวได้กระปุกเกียร์มาอยู่ มันเปลี่ยนเกียร์ช้าไป ถ้าเปลี่ยนเกียร์เร็วกว่านี้จะดีกว่านี้อยู่ โอเค โอ้เนี่ยได้แต่เนี้ย มันไม่คุ้มไง อยากได้อะไรอ่ะ เพื่อมาขาย เคยได้สิมา มาลองกัน โคตรเซ็งเลย ดูดิ เปลี่ยนเกียร์มันเปลี่ยนช้าไป เดี๋ยวได้ปลุกใหม่อยู่ ต้องหาเงินเขียวอ่ะ จะเอาคันนี้ให้ตันก่อนค่อยเปลี่ยนรถ ค่อยค่อยเล่นทีละคัน เอาคันแรกให้มันตันก่อน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเฟรมใหม่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ตอนแรกว่าจะซื้อวิ่งอ่ะ ก็เลยไม่ซื้อเอาไว้ก่อน เสียดาย ไฟช่วงท้ายติดแล้วติดเลยนะ ถอนแล้วใส่รถคันอื่นไม่ได้ ก็เซ็งเลย นี่ไม่ drop อย่างเซ็ง drop สักชิ้นเถอะของเขียวอ่ะ มันไม่มีเงินอัพเครื่องไง ของเขียวไม่ drop อัพไม่ได้ ดูดิ ไม่ drop เลย โคตรเซ็งเลย เล่นมาจะจะ level up แล้วไม่ drop ดูค่าอัพดิ โอ้โห อย่างเยอะเลย อันนี้ก็จะไม่เปลี่ยน รอเวลสิบ ดูก่อนว่าใส่สี่หรือหกดี สี่อัตราเร่งก็ดีกว่านะ แต่คนชอบแหละ เอาจริง ห้าเกียร์ก็ดี อืม นี่ห้าเกียร์ balance หกเกียร์ คิดดีกว่าจะเอาห้าเกียร์หรือหกเกียร์ดีเลเวลสิบ มาดู ไว้ดูรถแป๊บนึง ตอนแรกว่าจะซื้อแหละ กำลังคิดคิดอยู่ อืม เดี๋ยวดูก่อน นี่คันเนี้ย ปีเจ็ดแปดเนี่ย ไอ้ Challenger เนี่ย D Challenger เรียก Dodge Challenger ปะ หรือว่า D Challenger หรือไง คันนี้แหละว่าจะเอาตอนแรก แปดพัน แต่รอไอ้คันนั้นเต็มก่อน อันนี้ก็น่าซื้อนะ เนี่ย คันเนี้ยเนี่ย ที่ขับแพ้ มาซื้อคันนี้แหละ โอ้โห สุดยอดไปเลย อย่างโกง ใช่ อย่างโกงเลย หนึบเกาะ aerodynamic ก็ดี อืม แป๊บนึง คัน อันนี้ก็ โอเคนะ นี่ว่าจะเอาคันนี้นี่ แสนห้า มันมีเทอร์โบไง ห้าเกียร์เทอร์โบ ขับสี่ล้อ ก็จะคันนี้แหละ นิสสันสกายไลน์ จี ที อาร์ สามสาม อ่ะ คิดอยู่ มันก็น่าสนนะ น่าซื้อ อันนี้ก็ซื้อได้ พวกนี้ซื้อได้หมดเลย ถ้าจะเอา โอ้โห เบนซ์ ซีสองร้อย เอ็น อะไรอะ ซาลิว่า อะไรเนี่ย สองจุดศูนย์ ไอเรียกว่าสิบ ดูก่อน มีรถอยากได้อยู่อะ สามสี่ก็อยากได้ ไอ เอแปดหกเหรอ สามแสน อันนี้ก็ซื้อได้ คา คาโลราโดเหรอ เรียกอะไร โคโรล่าเหรอ นี่ เออ อันนี้ก็อยากได้นี่ จี ที อาร์ ไอ้สองจุดหกเนี่ย หกแสน จะเอาสองคันนั้นก่อนแหละ ชอบไง กำลังหาเงินเขียวอยู่หาไม่ได้ ไป ต่อ มาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแล้วกัน challenge เผื่อฟุกได้ของมาขายมั่ง เบรกแฮนด์กับ อ๋อ อ๋อหายไปแล้วชิ้นหนึ่ง อะไรวะ ของหายไปชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่สองไหม โอเค ขับเคลื่อนสี่ล้อไงก็ไปได้ รถพวกนี้ ไม่มีปัญหาหรอก โอ้โห หายไปสามอัน ได้กล่องปะเนี่ย กล่องตกไปแล้วมั้ง ไปไปเร่งเลย ทำอะไรไม่ได้ เออ ตกกันหมดซะ อือหือ อย่างช้าเลย โอเค ขอกล่อง เออ ได้กล่องอยู่ เออ ช่างมัน อือฮึ เอ้าแตงโมตกอีกแล้ว อัตราเร่งน่าจะดีกว่า โอเค อืม เข้าใจละ เออว่าลื่นจริงด้วย แต่มันช้าไปหน่อย เออ ใช่ อัตราเร่งดีอยู่ โอเค ตกไปอันหนึ่ง โอ้ เอาลุย ตกไปแล้วสองชิ้น รู้จะเหลือชิ้นไหม อื้อหือ อย่างซิ่งเลย โอเค เปลี่ยนโหมดหน่อย รถมันช้า อ่ะ สามกล่อง อันนี้เข้าไม่ได้ ไม่มีรถ ต้องเป็นรถไซส์ M กับ ไอ้รถไอ้คลาสอะไรล่ะ คลาส M กับ A ซื้อ ซื้อมาได้แหละ แต่ไม่ซื้อ เสียดายเงิน เออ เปิดกล่องหน่อย เผื่อได้ของมาขาย อะไรก็ได้อะ อันนี้ก็ได้เนี่ย ล้านหนึ่งเนี่ย จะดีใจสุดๆไปเลย นี่ก็ได้เนี่ย กล่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเพน โอ้ เกลือ เน็กเคสไป กล่อง โอ้โห อย่างเกลือ เออ นี่แหละ มาแล้ว อ๋อ ต้องหาอีก ต้องหาฟิวมาใส่อีก ดูสิขายได้ไหม ขายได้จะดีใจมากเลย โห สามเก้าเอง โคตรน้อยเลย ไม่ขายอ่ะ เปิดเอาเลย สะสมหน่อย เปิดไปเลย สิบห้า เอ โอเค ไม่เป็นไร เซ็งเลย หืม คืออะไร แต่มันมาทางนี้ ฮะ คืออะไร อ๋อ ไฟจราจร อ๋อ ไฟจราจรด้วยเหรอ เบรกเลย คืออะไรวะ ราคาแปดสิบ อ่ะขับไม่เกินแปดสิบ อ๋อ อ๋อ มีไฟแดงด้วย โอเค อะไรนั่นน่ะ งงว่ะ โอ้ ได้น้อย ไปไปแข่งสนามดีกว่า ไม่ได้ของ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วได้อีกสองรอบอยู่ โอ้ย เซ็งเลย ของไม่ drop เซ็งเลย ลงมาตั้งนานไม่ drop สักชิ้น เมื่อวาน drop ดีดีวานก่อนอะตอนลงคลิปอะ ก่อนลงคลิปก็ดี เซ็งเลย โอ้โห เหมือนโดน โดนเดิร์ฟ nerf อะ อย่างเซ็ง เหมือนโดน nerf ตัวละครยังไงไม่รู้ ออกเกียร์ช้าไปหน่อย โอ้ยไม่ drop โคตรเซ็งเลย drop เปล่าดูดิ ไม่น่า drop ไปเจอกัน part หน้าเลย เซ็ง bye